ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม Blogger Fam จากเพจอยากขายดีต้องมีบล็อกเกอร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นตอนที่เท่าไหร่แล้วผมก็จำไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นตอนที่ 5 แล้วแหละ เดี๋ยวผมขอดูก่อน เดี๋ยวจะพูดผิดอีกBlogius ตอนที่ 5 นะครับ โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ลิงก์ตรงนี้กันนะครับ ด้านบนนะครับ ว่าเวลาเราคลิกลิงก์แล้วเนี่ยจะให้ลิงก์มันไปที่ไหนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือว่าเดี๋ยวเราจะมาเอาไอ้ส่วนนี้ออกกันนะครับ ลองไปดูหลังบ้านนะครับ เนี่ยตรงนี้การแสดงที่มากับแถบนำทางนะครับ โอเค เรามาเริ่มตรงลิงก์นี้ก่อนละกันนะครับ เวลาเราคลิกลิงก์เนี่ย พวกนี้มันก็จะไปหน้าที่ เกมและของเล่น
ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am Sale
โอเค เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อนนะแป๊บหนึ่งโอเค ผมพอดีผม ใส่โค้ดเอาไว้นะครับ เวลาเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยวิดีโอตัวนี้ก็จะเล่นทันทีนะครับ เหมือนกันนะครับก็ เสื้อผ้าถ้าคลิกหน้านี้ปุ๊บนะครับ ก็จะไปยังหน้าที่มีเสื้อผ้านะครับ โอเค ก็ วิธีง่ายๆครับ ให้คุณจิ้มตรงนี้นะครับ มันจะ จิ้มตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีลิงก์คุณ มอง ตรงมุมซ้ายนะครับ ด้านล่างนะด้านล่างมุมซ้ายนะครับจะมีลิงก์เห็นไหมครับ ตรงนี้เวลาเราจิ้มไปก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันไปที่หัวข้ออื่น เห็นไหมครับ นะสังเกตนะ ด้านล่างนะครับ มุมซ้ายด้านล่างเห็นไหม นะครับ เราจะใช้ลิงก์ตัวนี้แหละนะครับ เพราะว่า ไอ้ลิงก์ตัวนี้เวลาเราคลิกแล้วเนี่ยมันก็จะไปหน้าที่เราต้องการให้มันโชว์นะครับ ก็ เอาเมาส์ ไปจิ้ม นะครับ แล้วก็กด คลิกขวา นะครับทำไมมันไม่ขึ้นโอเค คลิกขวาปุ๊บ ให้ไปที่ copy link location อันนี้ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ก็คลิกไปเลยปุ๊บนะครับ ก็ ให้มาตรงหน้า นี่ไง ตรงหน้า นี่รายชื่อลิงก์นะครับ navigation เมนู <laughs> นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ ก็ การตั้งง่ายๆครับว่า ชื่อหน้าเนี่ยชื่ออะไร ชื่อหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะ เอาอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะ edit มันนะครับ ผมก็ใช้ชื่อว่าเกมและของเล่นนะครับ ก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนลิงก์นะครับที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับ ก็ใส่ลงไปเลย นี่ไง นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็กดเพิ่มลิงก์ไป นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับแค่นั้นเองคุณก็จะได้แบบผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็อยู่ที่เราว่า อย่างผมเนี่ยผมมี6หมวดหมู่ใช่ไหมผมก็เอามาแสดงโชว์นี่เลยนะครับหรือบางคนอยากจะให้ไปหน้าอื่นก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใส่ลิงก์แบบผมตรงนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นแบบว่า โปรโมชั่นวิธีการ หรือจะไปที่ ช่อง YouTube ไปที่ fanpage อะไรได้หมดเลยนะถ้าสมมุติคุณอยากจะให้ไปลิงก์นอกนะ คุณก็ ผมเข้าไป เหมือนกันนะครับคุณก็ใส่ชื่อ website ก็สมมติว่าผมใส่ว่า fanpage นี้ใช่ไหม นะครับคุณก็ไป Copy Link fanpage มาใส่ แค่นั้นเองจบ นะครับง่ายๆง่ายๆนะครับ โอเค ก็จบไปสำหรับ top menu นะตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ top menu เดี๋ยวจะไปซ้ำกับไอ้ตัวนี้ซะเรียกว่ารายชื่อลิงก์แล้วกันเนาะรายชื่อลิงก์ โอเคต่อไปเรามาแก้โค้ดตรงนี้กันนะครับเราจะมาเอาตัวนี้ออกเพราะว่า มันเกะกะนะครับ มันไม่สามารถ ลบออกได้นะ ไอ้สองตัวนี้นะครับ มันลบออกไม่ได้นะครับเราต้องไปใช้การลบโค้ดเอา ผมก็เคยสอนไปแล้วในวิดีโออันเก่านะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันก็คลิกตรงนี้ครับแม่แบบ เสร็จแล้วคลิกตรงแก้ไข HTML คลิกตรงนี้ครับข้ามไปที่ widget เราต้องไปเอาเขาเรียกว่าอะไรนี่ attribution และก็ เขาเรียกว่า navbar นะครับก็ navigator อะไรประมาณนี้แหละนะครับ navbar เอาสั้นๆนี้แล้วกันคลิกไปที่ attribution มันก็คือบรรทัดนี้แหละครับตั้งแต่บรรทัดนี้นะครับนี่ attribution นะครับแล้วนี่ก็คือ navbar 1นะครับ เราก็จะมาเอา ลบมาเลยนะครับตั้งแต่บรรทัดนี้ จนถึงบรรทัดนี้ นะครับ คุณเห็นปะคุณสังเกตอะไรเห็นปะ ว่า มันขึ้นต้นด้วย ตรงเนี้ย widget มันก็จะจบด้วย widget อันนี้คืออันหนึ่ง อันนี้ขึ้นต้นด้วย widget คุณก็ต้องมาลบถึง widget กด delete ไปปั๊บ บันทึก template ปุ๊บไม่มีอะไรข้อความเตือนขึ้นมาแปลว่าเราทำถูกต้องเราไปดูหน้าเพจของเราซิกด นะครับหายไปละเห็นปะ ง่ายๆเลยนะครับถ้าเรารู้เทคนิคว่าไอ้ตัวเนี้ยมันชื่ออะไรแล้วก็แค่ ข้ามไปที่ widget นั้นแล้วก็เอาเขาออกซะแค่นั้นเองจบ เรียบร้อยนะครับก็ง่ายๆนะครับการแก้ไขโค้ดไม่มีอะไรยากเลยนะครับก็แค่เรารู้ เทคนิคนิดหน่อยเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้อะไร มากมายนะครับ เราเอาใช้เฉพาะที่เราได้ใช้งานแค่นั้นก็พอนะครับ วิดีโอหน้าน่าจะเป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วแหละนะครับ เป็นตอนนี้เป็นตอนที่5เนาะตอนหน้าตอนที่ 6 เราจะมาทำ ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไฟล์ GIF กัน ไฟล์ GIF จะเป็นแบบนี้ นะคุณดูตรงนี้นะครับ ไฟล์ GIF ก็จะเป็น กระพริบกระพริบอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปภาพหรือว่าใช้เป็นคำก็ได้นะครับ แล้วแต่ ตั้งแต่การใช้งานเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้ผมไปขอคิดก่อนละกันว่าผมจะออกแบบยังไงดีนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวตอนหน้าตอนสุดท้ายตอนที่ 6 มาทำไฟล์ GIF กันนะครับ ยังไงวิดีโอนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ